สวัสดีค่ะพี่น้องพอช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official อ่ะติดลิขสิทธิ์เอ้าอีนี่คือออกมาเร็วจ้ะ
เอาให้มาเร็วเนาะ
เออ
อ้าวเรียงเงินเราอย่าไปซะ
อี เออมาแล้วมาแล้ว
ไปเข้าคิว
มาแล้วมาแล้วไปเข้าคิวแม่ไปแม่
ไอ้ ไอ้แซม เอาหลัง
เข้าทางไหน
เรายืนไปจุ่มอยู่ดีก่อน
ไปทางไหน เออเดินไปจุ่มอยู่นี่กัน
เราจะมาวัด
<laughs> ห้ามหัวลอกกันโดยเด็ดขาดเย้วมาน้ำกัน
ข้าวหรือยังพี่แก้ม
ฮะ
ข้าวหรือยัง
โอ้ยกินแล้วเจ้าอยากกินของจี
ก็ยัง
<laughs> กินอีก
บ่ได้บ่ได้มาอย่างน้ำแม่เนาะได้จมมาสั่นเลย เป็นเพราะอะไร
กูอ่องกากากอยู่มึงมากอดกูไอ้หยัง
กูไหนทำอะไรไม่ดีไม่ได้เจ้า
เขาว่าให้ตัวเขามาในสังกะสีเขาให้ตัวยางออมสังกะสีไปปุ่นแม่
เอาเป็นสั่น
จักเอานี่ค่ะไปลำไหว
ต่อเดียวเด้อ
ไปลำไหวไปลำไหวเอา
สวนบ่ได้กินกับข้าวจี้สักอะไร
เออเออศูนย์ตัวว่าเขา
พกเงินไปแสนห้าไปซื้อ
กูห้องกากากแต่เขามาให้กูเขาจะว่ามาหอดจะว่าสุดกันสังกะสีเขาแนบกู
สาเหตุสาเหตุคือ
มันกวนตีนซื่อๆดอกเขาใส่ชุดล่ำกันหมอลำ
สาเหตุ สาเหตุคือ
ไปเลย ข้าปากแล้วก็ไปเลย
แม่แม่เขาแถว
สองร้อยเลยครับ บ่
พูดแล้วแม่ มันเป็นแบบ
มันไปหางพวก
เออไวซะบัดนึงเลยก็งูเงานี่แหละฮะ
กูยังก่อน
งูเงาเอา
เอาเอาเงินเนาะ
มาเอาเงินในแม่
หาเงินเดี๋ยวมาหาเอาใหม่
ไว้แล้วเนาะแม่ครับเอาไว้แล้วก็ได้ไว้
เอออ่าฮะอีหล่าชอบลองมาเอามาเอาเงิน
เลี้ยงเงินเลี้ยงไง
เอออีหล่าชอบลองมาเอาเงินกันลูก <laughs> เอาแม่เจ้าคือไว้แต่แม่คอยอุตส่าห์ไปเอิ่นเจ้ามาอย่างดี
สามเทียผู้เด้จังมาบอกว่า
ฉากสี่ฉากห้าใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็ไว้
ดี <laughs>
ได้ว่ามาเนี่ยไหมมาที่บอกแต่ว่า
เย้ว
จมสุดทาง
แค่ปากกูจมหมดขึ้นละมือนี่เสียกูนี่
นี่ยังบังตาตำรวจเนาะครับ
กูบ่สวยกูบ่สวย
มันเขาจะรอเจ้าไปข้างสังกะสีบอกเขาจะไปดึกเจ้าบอกมันเขาจะไปรอดึกเจ้าข้างสังกะสีก็เลยบอกเจ้าเล่นข้างสังกะสีบอก
โอ้ยอย่าว่าเถอะเว้ย
ว่าเขาจะ
กูเลยว่ากูเลยว่าจังซี่ล่ะมานี่กันแท้สูงปานนี้ไปเก็บศพตกข่อยในเด้อก็เลยว่าจังซี่ล่ะ
เออ
ถ้ากันแท้สูงจังมาเอาเงิน <laughs>
เขาเขาจะว่าใช่ไหมย้ายย้าย เอาข้างข้าง เขาจะว่าไม่ใช่นี่มันแต่งหน้ามันแต่งอาหารเนี่ยเนาะ
เป็นหยังพิเศษแต่กูผู้เดียวสัน
ดีแล้วดีแล้วเจ้าคือคนพิเศษ
ผมไม่มีไอ้คัก
อีหยังอีหยังคือรัดหน้ารัดหลังแท้
เอา ไปไปวุ่นวายอีหยังเขาบัดที่นี่โอ้ย
แข็งแรง
ไม่ยังคือรัดหน้ารัดหลังแท้เอา
เออ เอามันไปไปรุ่นมัว
ขอบคุณคนละห้าร้อยนะครับ ขอบคุณนะคนละห้าร้อย
ไปหาเขาที่เต็นท์เลยไปหยอกเลยเพราะ
อ๋อหมาวัดแล้วเหรอ
อันนี้ให้เกียรตินี่ถอดเกือบ
ความรุนแรง
ถอดเกือบเพื่อให้เกียรติแล้ว
อีหลี เดี๋ยวมือนี้มันเป็นจังไหนกูนี่
ตั้งแต่หนาไปนี่แล้วนะ
ได้กิน
หมอตักเขามา
แม่นั่นเขาว่าหมาหรือหนูพุก
ตักเขามา
ขอรูปนี่ครับรูปแล้วเนี่ย
เขาไปรับควายไปไปรับปัวบ้าอีปอบมือ
ฮะ กูก็ได้ของขลังคือหมูเด้อล่ะ
ขอรูปนี่ครับขอรูปได้นะ
ลงมาเจ้าเหลือง
เออเออ ขอรูปนี่ขอรูปนี่แต่งหน้าแล้วแต่งตัวแล้วเนี่ย
Before and after โอ้ย
เต้นบ่ายนะคะเต้นบ่าย
ยังจะให้เขาเอิ้นยาก
เร็วๆสาวเร็วๆสาว
แทบช็อก
ว่าอะไรเงี้ยแอดมิน
คือดีเนาะ
บ่บ่เป็นตาเมียไม่ใหญ่เป็นตาแบบ
ออกมาภายในหนึ่ง
สตี้กูว่าไปทั้งสองแขน
ฮะ แค่กินแต่แรกว่าเป็นน้องหัวยกสองแขน
ลองถามมันดิ
หักมุมเนาะ
อ๋อมันแม่
โอ้ยสะอ่อนเนาะ
เวลา
โอ้ยมาอีกแล้ว
ซึ้งแข่งจริง แม่โอ้
แม่กับแม่ได้ปะ ล่าสุดสิเตะแม่เลยเนี่ยสิตอกแม่เลยเนี่ย
แม่กับแม่ เออ
แม่จะว่ามีความหมายอีกต่อไป
เอาบ่ว่า เอาบ่ว่าแม่กับสิตอกแม่เนี่ย
เออกะสิคือกูว่างันละ พี่หลี
จะไปเฮ็ดได้แม่พญามีผู้เดียว
ขนาดไม่ใช่เกมแล้วเถาได้เมื่อกี้เขาก็ยังเตะปาก
แม่พญามีผู้เดียวจะไปเฮ็ด
แม่
โอ้ย
มันไม่ได้ย่องเจ้า
โอ๊ย
ใครฟังเป็นตางี้ตางี้อยู่
เลี้ยงมันไว้ถักกัด
ประกาศผู้อื่นเนี่ย ข่อยเห็นว่าข่อยเราเตะปาก
ยังไม่เชื่องจริงๆเลย นี่มันงูนะเนี่ย
มึงเอาดีๆ มึงเอาดี
เลยตัว
เจ้าสิเราบอกว่าจะ
ๆโอ๊ ย
โยกบักสูงหนึ่งเว้ย
ขนาดนั้นนะถ้าพ่อยออมสังกะสี
อะไรนะบอสถามว่าอะไรนะคะ หมดหรือยังเหรอหนูดูแล้วหมดแล้วค่ะ
อุ้ยแรง
ฮะ
แรง
ดูแค่รอบเดียวนะหมดแล้วถ้าเกิดเรียกไหว้พระยังไม่หมดค่ะสิบรอบก็
ไม่แรงไม่แรงไม่แรง เจ้าก็บอก
มึงอย่า
เจ้าก็บอกบอกนะว่า
ยังไม่หมด
ตอกย้ำกู
ข่อยอยากกินข้าวกี้เจ้าก็บอกว่า
เอากูห่องกากๆมาตาบุญ
แค่
เออ
เรื่องเดียวกันนั่นแหละ
อ้าวกลัวกูอยากกินข้าวจี้กูอยากกินข้าวจี้จี้ละ
แม่
ถามมันฟังแบบยัง
แต่จะมาลดขึ้นเสีย
มันหัวหลอกกู
อุ้ยผู้เฒ่าไปนั่งอยู่
เจ้าหัว มันเห็นสุดช็อตนี่มันอยากน้ำคนกู
แต่มึงได้หัวผู้เดียวอยู่ที่ภาคสุมอนมึง ไอ้ยี่จะเสียงผู้เดียวขนาดเสียงเจ็บปันอย่างเงี้ยอีปอบจุกกะโหลก
อ้า
เอามาเงินมาสิ
บ่ได้ปล่อยได้นี่จมใหม่ซื่อๆถ้าปล่อยจะขนาดไหนอีภาคสุมอน
มาไม่รู้ มาไหมบ้าง มาไหม
ฮะ วัดบ้านบ้านเมียงเขาได้หัวอยู่ผู้เดียวจะเป็นอย่างทุกข์หรือสุขอย่างหัวอยู่ผู้เดียว
ไหวบ้างระวังไหนบ้างหันจำได้บ่
บ่
พออะไรเท่าเดียวครับนอกนั้นลืมหมดแล้ว
โอ้ย เอาจำได้อยู่ภาคสุกงอนอันแรก
โอ้ยภาคสุมอนมันน่ะนะ
แต่เขาหามของงานเนาะ
เออ
อีหลีล่ะ
บ้าจังไหนเขามันผีบาปอย่างมาก ใครอยู่มาถึงแปลก แม่เจ้าได้กินเนี่ย เออ
แม่ยังมัน
บ่แม่นฟ้าเรียบเรียบดิ
สามจันบน
โอ้ยเขากินยาก
จะซื้อดู
ว่าตอนมันเตะตอนเราเตะมันมันเอาของแถมออกมาน้ำติด
เออ
กลัวฟ้าเลยนี่ดิ ฟ้าเหลี่ยมแม่คนนึงละมา
เห็นอยู่บ่
บ่เหลี่ยมบ่เหลี่ยมบ่เหลี่ยม
บ่เหลี่ยมนะมันเดียวเห็นอยู่
ไอ้ไอ้เขาเห็น
โอ้ยไอ้วัด
ไอ้เขาเห็น
มันหลายสั้น
จัดเจไม่มีไฟเหลือจะโคตรไม่ได้เลยแหละ
เขาเห็นเต้าแลบลิ้นมา
ยิ้มหายแล้ว พูดเด้พูด
เห็นว่าแก้ม
โอ้ย
อันพูดเด้
พระเอกบอลมา
ให้ไร
ไอ้เขาเห็นเต้าแลบลิ้นมานะ
ไอ้ไอ้ไอ้คนให้ไรมาแล้ว พูดให้ไหลทุกข่อย
ให้ไหลมาแล้วบุญ
อย่าอย่าแม่อย่าทายโดนเดี๋ยวเลิกเสีย
บุญแม่
สัญญาว่าเขาจะบ่กินอึ่งตลอดชีวิต
ฮะ
สัญญาว่าจะบ่กินอึ่งตลอดชีวิต
โอ้ย
เอาไว้กับหัวก็ได้ถึงไพ่เป็นไป
ข่อยแน่ว่าเป็นเกียร์ข้างขากคุณเด้ข่อย
อีหลีเนี่ยมาเป็นขี้กันขากอีหลี ยามมันหยอกกันกับบักย่างแต่อยากแต่อยากหัวตัว
แต่อยู่ยากเนาะ
เอาพอดีแล้วได้คลิปหนึงแล้ว เอาอีกคลิปไหมเอาสำหรับคลิปนี้ไว้จะมีคลิปหน้าบอก
เอาสำหรับคลิปนี้ไปซ้ำนี่พี่น้องคลิปหน้าด่ากันไหม